สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไข่กระทะกันครับก่อนอื่นก็หมูยอครับอันนี้นำมาหั่นเป็นแผ่นบางๆไว้เลยครับ ขนาดของชิ้นนี้ตามความชอบได้เลยนะครับ ใครอยากได้หน้าตาแบบไหนครับ นะครับ อย่างหมูยอมก็จะหั่นเป็นชิ้นยาวประมาณนี้ครับ แล้วก็กุนเชียงครับหั่นเตรียมไว้ให้ได้ขนาดที่เราต้องการเลยนะครับ อย่างนี้ผมจะหั่นเป็นแว่นเฉียงๆไว้ครับ เสร็จแล้วก็นำหมูยอครับมาลวกในน้ำเดือดอีกครั้งนึงนะครับ ลวกให้หมูยอร้อนแล้วก็สุกดีเลยนะครับ สำหรับเครื่องที่เราใส่ในไข่กระทะเนี่ยครับก็สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มรสได้ตามความชอบนะครับ ใครชอบรับประทานแบบไหนจะใส่เป็นหมูยอไส้กรอกกุนเชียงหรือจะเป็นปลาหมึกแห้งอะไรพวกนี้ก็ตามความต้องการได้เลยครับ ปรับเปลี่ยนได้เลย หมูยอร้อนแล้วก็สุกดีก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำไว้เลยนะครับ แล้วก็กุนเชียงครับ ให้เรานำมาทอดเลยครับ เปิดเตาตั้งกระทะให้ร้อนเลยครับ แล้วก็ใส่กุนเชียงลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเทคนิคที่จะทำให้เราทอดกุนเชียงได้สีสวยแล้วก็ไม่ไหม้นะครับ ก็ให้เราทอดด้วยน้ำเลยครับ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะครับ จะทำให้เวลาที่เราทอดกุนเชียง กุนเชียงจะออกมาสีสวยแล้วก็ไม่ไหม้ได้ง่ายเลยครับ ใช้น้ำทอดอย่างนี้เลยครับ ไฟไฟกลางๆครับ ทอดไปเรื่อยๆครับ คอยหมั่นคนให้กุนเชียงเขาร้อนทั่วๆกันครับ จะได้สุกเหลืองหอมพร้อมๆกันนะนะครับ พอเราทอดกุนเชียงด้วยน้ำมาด้วยสักครู่ครับ สังเกตว่าน้ำงวดแห้งลงไปหมดแล้ว แล้วก็กุนเชียงเริ่มที่จะสุกขึ้นมาหน่อยๆครับ อันนี้เกิดกุนเชียงเราเป็นกุนเชียงที่มันน้อยแล้วก็หยอดน้ำมันเพิ่มลงไปเล็กน้อยได้ครับ อันนี้ให้เราทอดต่อเลยครับ ให้กุนเชียงสุกเหลืองหอมดีเลยนะครับ เท่านี้เราก็จะได้กุนเชียงที่สีสวยนุ่มถึงข้างในครับ แล้วก็ไม่ไหม้ด้วยครับ เทคนิคเลย คอยคนไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ไฟอ่อนๆพอนะครับ ผมทอดกุนเชียงมาได้สุกเหลืองหอมขนาดนี้พอใจแล้วครับ ก็ปิดเตาแล้วก็นำขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยครับเสร็จแล้วก็กระทะไปเดิมได้เลยครับ กระเทียมสับใส่ลงไปเลย นี่เดี๋ยวเราจะทำเป็นรวนหมูกันต่อครับ เปิดเตาอีกครั้งหนึ่งครับ เราใช้กระทะที่เราทอดกุนเชียงเลยก็ได้นะครับ จะได้ความหอมจากตัวกุนเชียงด้วยครับ หรือว่าใครจะใช้กระทะใหม่ก็ได้ครับ แล้วแต่เลย ทานด้วยคู่กันอยู่แล้วก็เอาความหอมจากตัวกุนเชียงไปด้วยเลยครับ ผัดเจียวให้กระเทียมเริ่มออกกลิ่นหอมดีก่อนนะครับ ไม่ต้องรอให้เหลืองนะ แค่หอมพอนะครับ พอกระเทียมเริ่มออกกลิ่นหอมดีก็หมูสับหรือหมูบดครับใส่ลงไปเลย ผัดยียีให้หมูกระจายตัวดีเลยครับ หยอดน้ำลงไปเพิ่มเล็กน้อยได้ครับ เราใส่น้ำลงไปก็จะทำให้เราสามารถยีหมูบดเนี่ยให้กระจายตัวได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ เทคนิคเลย หยอดน้ำลงไปเล็กน้อยเลย เสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติต่อได้เลยครับ อย่างรสชาติผมจะปรุงให้ออกเป็นคล้ายๆหมูผัดซีอิ๊วครับ ใช้เป็นซีอิ๊วขาวครับ รสชาตินี่เราไม่ต้องปรุงรสจัดก็ได้ครับ ปรุงแค่เล็กน้อยพอ แล้วก็สีสันครับผมจะเพิ่มด้วยซีอิ๊วดำหวานครับเล็กน้อย ให้หมูพอมีสีสันนะครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็พริกไทยป่นครับ เพิ่มความหอม ผัดรวนให้หมูสุกดีเลยครับ เวลาผัดหมูเนี่ยครับก็แนะนำให้เรารวนแห้งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการในส่วนของน้ำเวลาไปใส่กับไข่กระทะจะได้ดูน่ารับประทานอยู่ครับ รวนให้แห้งๆหน่อยไม่ต้องใส่น้ำเยอะ พอสังเกตว่าหมูสุกดีแล้วลองชิมรสชาติดูนะครับ เพิ่มเค็มได้อีกนิดครับ ให้ออกรสเค็มหน่อยๆ เวลาเราไปทานกับไข่ก็จะได้พอดีครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ปิดเตาได้เลย เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้เป็นหมูรวนเรียบร้อยแล้วครับ หอมมาก พอเตรียมเครื่องเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำไข่กระทะกันเลยครับ อย่างไข่กระทะครับ วันนี้ผมจะมีเป็นกระทะสำหรับที่ไว้ทำไข่กระทะโดยเฉพาะครับ อันนี้ก็จะใบเล็กๆอย่างนี้ หรือเกิดใครไม่มีกระทะอย่างนี้ครับ ก็ใช้เป็นกระทะตามบ้านก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นกระทะที่ใบเล็กหน่อยอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็สามารถทำรับประทานเองที่บ้านได้หมดครับ เราทำแค่ให้ไข่สุกครับ เกิดทานเองที่บ้านก็ง่ายๆเลย หรือถ้าเกิดใครต้องการทำขายครับ อย่างวันนี้มันจะมีเป็นถาดฟอยล์ นี่จะเป็นถาดที่ผมมีแหละ ก็จริงๆถ้าเกิดทำขายไม่จำเป็นต้องใช้ทรงที่สูงขนาดนี้นะครับ ก็สักครึ่งหนึ่งก็พอครับ แต่อันนี้ผมใช้ถาดที่ผมมีที่บ้าน ก็จะมาแบบมาพร้อมกับฝาปิดเงี้ยครับ เผื่อใครต้องการนำไปทำขายนะครับ ก็ไปหาซื้อฟอยล์ที่เล็กกว่านี้ก็ได้ครับ เตี้ยกว่านี้นะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ทำในแบบกระทะที่ standard กันเลยครับ ก็กระทะขึ้นตั้งไฟครับ ใช้ไฟอ่อนๆพอนะครับ แล้วก็ใส่เนยลงไปครับ ใช้เป็นเนยเค็มหรือเนยจืดก็ได้นะครับ แนะนำเป็นเนยสดครับ จะได้หอมอร่อยมากยิ่งขึ้น ใส่เนยไปเล็กน้อย แล้วก็ไข่ไก่ครับ แนะนำให้เราตอกไข่ใส่ถ้วยไว้ก่อนครับ อย่างวันนี้ผมจะทำกระทะละสองฟองครับ เวลาเราตอกไข่ลงไปจะได้เผื่อไข่แตกอะไรอย่างนี้จะดูไม่น่ารับประทานครับ พอเนยละลายดีแล้วครับ ก็ไข่ที่เราตอกไว้อันนี้เทใส่ลงไปได้เลยครับ เสร็จแล้วก็เครื่องต่างๆครับ เราก็จัดเรียงใส่ลงไปในไข่ที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับ ตามความชอบเลยครับ จัดแต่งหน้าตาหรือปริมาณนี้ตามความต้องการได้เลยก็หมูยอครับ หมูสับครับ เวลาใส่ไข่ก็แนะนำให้เราดันให้ไข่แดงเอียงมาอยู่แถบหนึ่งนะครับ เราจะได้ใส่เครื่องได้แถบ เวลาทำเสร็จแล้วจะได้หน้าตาสวยงามดูน่ารับประทานเลยครับ กุนเชียงครับ กุนเชียงที่เรา ทอดด้วยน้ำครับ ก็จะสีเหลืองสวยกรอบนอกนุ่มในครับ ไม่ไหม้เลยด้วย จัดแต่งใส่เครื่องตามความชอบเลย เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ครับ หาฝาเล็กๆมาปิดนะ ปิดฝาใช้ไฟอ่อนครับ อบไปสักครู่ครับ เพื่อให้ความร้อนแล้วไอน้ำระอุอยู่ข้างในทำให้ไข่สุกทั่วถึงทั้งกระทะนะครับ ความสุกของไข่นี่ขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับ ใครอยากได้ไข่แดงที่ออกเยิ้มๆหน่อยก็ไม่ต้องอบนานครับ หรือว่าใครชอบให้ไข่แดงสุกหน่อยก็อบนานนิดนึงก็ได้ครับ หรือว่าใครอยากให้ไข่แดงสุกทั่วถึงข้างในเลยนะ แนะนำครับ ให้เราหยอดน้ำลงไปในกระทะนิดนึงครับ ก่อนที่เราจะปิดฝา ก็จะเป็นเทคนิคครับ ทำให้ไอ้น้ำปริมาณมากความร้อนสูงขึ้น แล้วก็ไข่ก็จะสุกทั่วทั้งใบเลยครับ นี่เลย ไฟอย่าใช้ไฟแรงเกินนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเดี๋ยวก้นกระทะจะไหม้แล้วเดี๋ยวรับประทานไม่อร่อยเลยครับ ไฟอ่อนๆพอ นะครับไข่สุกขนาดที่ผมพอใจแล้วครับนี่เลย ชอบให้ไข่แดงแบบเยิ้มๆหน่อยครับ ขนาดนี้กำลังดีแหละ ก็ให้เราปิดเตาได้เลยครับ แล้วก็โรยต้นหอมครับ เหยาะซอสแม็กกี้ครับ เพิ่มเล็กน้อย แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นครับ ตามความชอบเลย เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไข่กระทะสิ ทำง่ายมาก น่าทานมาก เสร็จแล้วแบบถ้วยฟอยล์ที่เราจะทำขายบ้างครับ อันนี้ให้เราใช้เป็นลังถึงครับ ตั้งน้ำให้เดือดเลย แล้วก็ถ้วยฟอยล์ครับใส่ลงไป ทำสักสองถ้วยพร้อมกันเลยดีกว่า อย่างถ้วยฟอยล์ที่ผมใช้ครับ จะเป็นเบอร์ สามสี่แปดสองครับเนี่ย สามสี่แปดสอง พี เผื่อใครอยากทำตามไซส์นี้นะ ผมว่ามันสูงไปนิดนึงครับ ใช้เตี้ยลงกว่านี้ได้ มันมีหลายเบอร์อยู่ครับ ก็ให้เราใส่เป็นเนยละลายลงไปครับ อันนี้เราละลายเนยก่อนก็ได้ครับ เราใส่เนยเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับไข่กระทะของเราด้วยนะครับ แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปเหมือนเดิมเลยครับ เวลาใส่ไข่ไปก็พยายามจัดให้ไข่เอียงมาอยู่ข้างหนึ่งครับ เวลาที่เราทำเสร็จแล้วจะได้มีพื้นที่สำหรับตกแต่งแล้วก็ดูน่ารับประทานด้วยครับ ก็ปิดฝาได้เลยครับ จับเวลานึ่ง ใช้เวลาเวลาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นแหละครับ เวลาเรานึ่งนะ ผมจับที่สองนาทีก่อน ดูระดับความสุกของไข่ได้เลยครับ ว่าเราชอบให้ไข่สุกมากน้อยแค่ไหนครับ อย่างนึ่งน้ำเดือดไปเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยครับ ผมนึ่งมาจนครบสองนาทีแล้วครับ มาดูกันเลย นี่เลยครับ ไข่สุกได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วครับ ปิดเตาได้เลย นี่เลย จะได้ไข่ที่ไว้ทำไข่กระทะแล้วครับ นำออกมาได้เลยนะ เสร็จแล้วก็มาจัดใส่เครื่องเลยครับ จัดเรียงให้สวยงามเลย อย่างเมนูไข่กระทะเนี่ยครับก็เป็นเมนูอาหารเช้ากินเล่นหรือว่าจะงานปาร์ตี้สังสรรค์ปีใหม่นี่ก็เหมาะสุดๆเลยครับเพราะว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายๆครับรสชาติอร่อยรับประทานได้ทุกคนนะครับยิ่งเด็กๆนี่ชอบมากครับ หมูปรุงรสครับใส่ไปเลย กุนเชียงครับอย่างเกิดทำถาดฟอยล์นี่ก็ทำขายได้เลยครับสร้างอาชีพได้เลยทำง่ายประหยัดเวลาแถมต้นทุนไม่สูงครับขายได้ราคาด้วยนะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมครับ เหยาะซอสเล็กน้อย พริกไทยป่นครับ เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยนี่เลย ไข่กระทะครับอย่างเงี้ยทำขายได้สะดวกเลยครับเป็นแพ็กเกจปิดฝานี่ก็ ขายได้เลย สวยงามมากครับ ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วไข่กระทะครับหน้าตาสีสันสวยงามดูน่ารับประทานสุดๆครับแถมทำง่ายด้วยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลยในกระทะอย่างนี้เลยครับ อืมสิ ไข่แบบ สุกกำลังดีครับน่าทานมากชิมดูนะ ไข่ขาวสุกนุ่มกำลังดีเลยครับไข่แดงเยิ้มๆเลยแถมตัวไข่ก็ร่อนจากกระทะครับไม่เกาะติดเลย ทานคู่กับเครื่องเคียงเนี่ย เด็ดมากครับเนี่ย หอมแล้วเข้าเข้ากันสุดๆเลยครับขออีกครับนะ นี่เลยครับ ชิมดูนะ สุดยอดเลยครับก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารเช้าทานเล่นหรือจะทำขายนี่ก็ขายดีแน่นอนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ